สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวน้อยร้อยกินครับ มือนี้บ่ได้มากินครับ มือนี้สิพาไปเบิงบรรยากาศการตกเบ็ด ไปเบิงกันเลยครับผม
ต้นทองปุ่ง
ใช่แล้วแวบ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 
คือบ่จูบ่เจ้ายังมันมีโตป่าอยู่
โอ้ยเอาสาเนาะกับออกแล้วนั่น
โอ้ได้เอว
โอ้ได้เด้โตปลา
ตัวสี่นี่ตัวซ้ำนี่
เฮ้ยปลายังนอน
ปลาไหน
ปลาไหนบ่ครับแบบนี้ปลายังเลยครับนี่
ปลาในปลาในหน่อย
เอ้ย
เห็ดเขาไก่ไก่มันยังใหญ่
ตายไก่จะคือตัวใหญ่
เออเห็นมันใหญ่
เบ็ดแบบหลายครับ ฟังนี่ฟังนี่สิบเบ็ดฟังพุ่นตึกแหครับเบิ่งครับ เคยมีบ่ครับ ฟังกันตึกแหฟังนี่ตกเบ็ดครับ
ประชันครับประชันกับแหครับเบ็ดกับแหประชันกันได้มื้อนี่
เบ็ดกับแหประสันกันครับว่าไผสีเหนือกว่ากันเพิ่นว่า
เอาไผสิเมา
ได้บ่ครับ
โอ้จังว่าเนี่ยผมมาตกให้เพิ่น
นั่นเด้โอ้เฮ็ดบ่ถือพอดีเลยเอ้าปลารุ่นนี้
มันมองมันบ่คือเบ็ดเนาะข่อยตกบ่เป็นเลยมองก็ได้
แน่นอนครับ
ไปเอาน้ำเย็นอยู่แต่ก็เลยมาเบิ่งให้เพิ่น
อ๋อครับ
ใหญ่มากหรอวะ
มันหาบาท
มันห้าบาทนั่งนั่งนั่งมึงหันเอาไปเอาไห้ไปคือบ่เอาไปกันเจ๊เอาไปเหมือนบ่
ตัดคลิปเลยสิว่าสิบชั่วโมง
แต่ไม่ได้ครับ
เกี่ยวเลย
บ่ได้ดอกนี่สูมีแต่อันอันนี้เป่า
ต่อไปก่อหม้อเลยตัว ว่านก็อ่าหกโมงยังสิเมื่อโอ้เดือดเดือด อุ้ย ปลาเนียนปลาเนียนหน่อย
คือคือดากเงื่องเลยว่าหั่นน่ะ
ปลาประมาณสองขีด
สองโลก็บอกว่าสองโล
อ่าเล่นเล่นปลาเนียนหรือปลาในเนี่ย
มาจัด
เอาเล่นปลาเนียนเว้ย
แม่แล้วจะเห็นล่ะ
<laughs> การดินมันว่า
มายัง
มาลูกขึ้นมาขึ้นมา
ไป
นี่
เจ้าถึงเสย
สองขีดสามขีดจีดอก สองขีดกว่า
โอ้เต็มกำเลย เอาถ่ายเบิ่งอีก
เอฟซี เอฟซีคนหน่อยแล้วเนี่ย
<laughs> ถ่ายเบิ่งอีก โตต่อไปว่าสิเป็นจังได กดถ่ายได้นี่
อ้าวกดเลย แบบนี้อยู่ หลอดโอ้ คุณน่ะ หลอดจะตีเพื่อน โอ้มันมาทางกวางเว้ย หลอดเป็นยังวะ โอ้ย หางเอ้ยปลาใหญ่แถมบ่ถือกล่องมัน
นี่จับจับใจมันเอียง
มาตรงว่างโอ้ยตัวหน่อย
งาน
มันจันเนาะ
แล้ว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 ไปไทยตอนเชียร์ไก่
ปลายังก่อนนี่ปลาจีนได้นี่เนาะ ฮะนวลจันทร์จะได้หางแดง บ่ เออ แน่แล้วบ่ โอ้
ล่างในมือ เออถ่ายตอนพูนถ่ายเป็นปั่น แต่ขึ้นยับไปไกลๆได้ไปยืนอยู่ข้างๆเพิ่น เอออยู่ข้างๆมาอะไรเป็นตอนปั่น
นี่
ต้นทองปุ่ง ใกล้วันตัวใหญ่ดิ วาดเนี่ย วาด ดีอ้วนขึ้นได้จังหน่อยเนี่ย
ไปศพบ่
ถ่ายก่อนแล้วอันนี้ขึ้น นี่
บ่รับประกัน
แกมาแกมา พอน้ำไปมามาเจ้าบ่
ของของเจ้าของของบ้าน
เนี่ยครับ
ของเจ้าของบ่
เนี่ยนั่นเจ้าของเนี่ยบ่ ตัวท่านน่ะบ่ เห็นบ่ เจ้าบ่
บอกแล้วไอ้ว่าแต่เรื่องนี้มันเรื่องนี้มาได้กระเด็นปลาใหญ่กันยังวะ
ไม่ครับ
พี่พี่คู่คู่มันได้แล้ว อาจารย์มันได้แล้วพี่ อันลงเหมือนมันของถูก บ่เป็นทอบ่เทงนี่บ่เอ้ยมาเบิ่งกินละกู
ว่ากันดีไหม นี่ยังไงวะ
บ่นี่แล้วคือบอดยองๆอยู่นี่
โอ้สวยงามสวยงาม
น้องนาวา น้องนาวามาอะไรน้องนาวา น้องนาวาบอกว่าอยากจะไปเที่ยวทะเล แต่พอบ่มีเงินพาไปเที่ยวทะเลเลยพามาเที่ยวโทษแทน
มันบ่ได้เปลี่ยน
เบิ่งนกเป็ดน้ำครับไกลๆพุ่นน่ะ นกเป็ดน้ำเป็นแพอยู่ เบิ่งหาด รอบๆ แบบรอบโค้งกลับมาที่เดิม จะเอเอาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายนะ บาย